สยามเมืองทองพระเครื่องสวัสดีครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นเสมาสมปรารถนารวยหมื่นล้านนะครับ ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ รุ่นนี้หลวงปู่บอกว่าพระสวยนะครับ สร้างน้อยอนาคตจะหายากนะครับ พระสวยๆนะครับองค์นี้เนื้อชนวนนะครับ สร้างเก้าร้อยห้าสิบห้าองค์ครับ เนี่ย สวยๆนะครับ พระสวยครับ หนึ่งในเก้าร้อยห้าสิบห้าเหรียญครับ องค์นี้จมูกเต็มนะครับ เดี๋ยวรอชมรูปถ่ายคลิปนะครับ เป็นธรรมดาครับของเรื่อง เนื้อชนวนนะครับเนี่ยที่ได้เห็นเนื้อด้านในนะครับเนี่ย เนาะมันเป็นเรื่องธรรมดาครับชนวนมวลสารนะครับ สวยๆครับ รอดูรูปถ่ายคลิปนะครับ ข้างหลังก็สวยครับ ครับสวัสดีครับ